นะแต่ทนายความของผมเช่นเดียวกัน หลัก3ข้อที่จะเป็นทนายความในชมรมวิทยากรรมได้1นะครับ คุณต้องไม่เห็นแก่เงิน นะไม่เห็นแก่เงินยังไง นะ เขาเป็นคนจนนะครับนโยบายของเราคือต้องช่วยเหลือคนจน ถ้าเขาไม่มีเงิน นะครับ ถ้าเขาถูกรังแกจริง นะ แล้วถ้าผมจ่ายงานให้ไป เงินค่าวิชาชีพมากับผม นะครับ แล้วก็ ให้คำแนะนำทางด้านกฎหมาย ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงให้เขา 2อย่าเป็นทนายความให้จำเลย ในคดีเกี่ยวกับทางเพศ ในคดีที่เกี่ยวกับ นะครับอาชญากรรม นะที่ อยู่ฝั่งโจทก์ นะต้องอยู่ฝั่งไม่ใช่ต้องอยู่ฝั่งโจทก์ที่ถูกกระทำอย่าไปอยู่ฝั่งจำเลย เพราะนโยบายของเราคือเราไม่ช่วยจำเลยเราจะช่วยโจทก์ที่เป็นเหยื่อ โดยเฉพาะคดีเกี่ยวทางเพศคดีเกี่ยวกับวัดวาอารามต่างๆเหล่านี้นะครับ นะ ทุกอย่างคือเราอยู่ฝั่งที่ถูกกระทำ นะสามเลย นะครับ เป็นกฎข้อห้ามของเราเลยคือหนึ่ง ต้องไม่รับเงินสองฝั่ง นะครับ ต้องไม่รับเงินสองฝั่ง ผมฝึกเด็กที่เป็นทนายของผมเนี่ยบางคนเนี่ย นะครับ จากที่เขาไม่เก่ง นะเดี๋ยวนี้เขาเก่งมากผมบอกให้เลยว่าเก่งมากนะ แล้วสามารถเนี่ยนะ ไปว่าความเนี่ย นะครับเขียนอุทธรณ์เนี่ย นะ ผมบอกได้เลยแล้วว่าผู้ใหญ่เนี่ย นะครับผู้ใหญ่ในวงการกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ต้องชมนะครับว่าเด็กของเราทุกคน เขียนอุทธรณ์ได้ดีมาก นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราไม่ได้ใช้เด็กที่อายุ60เราไม่ต้องใช้เด็กที่เป็น เจ้าของสำนักงานโง่ๆเราใช้เด็กอายุเพียงแค่ 30-40 ปี เราฝึกเด็กรุ่นน้องรุ่นหลังเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ แล้วก็มาเป็นเครือข่ายพันธมิตรกันในการไปช่วยเหลือคนยากจนช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส นะครับผมไม่มีนะผมบอกทุกคนเลยว่าหนึ่ง ถ้าเขาโทรมาปรึกษาข้อกฎหมายอย่าเก็บตังค์เขา ไม่ใช่เขาโทรมาแล้วไปบอกเฮ้ยบริจาคเงินเนี่ยต้องเก็บตังค์เขา1,000ก่อนให้โอนเงินมาก่อนแล้วให้คำปรึกษา ทนายความของผมทุกคนต้องไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น นะครับสอง มาปรึกษาที่บ้าน ก็ห้ามเก็บเงินเขา นะครับไม่ใช่ไปเก็บตังค์เขา 5,000 3,000 ไม่เอา นะเขาจ้างเรา นะแล้วก็ทำสัญญา นะครับทำสัญญา ราคาเนี่ย นะครับเอาตามความเหมาะสม เอาตามความเหมาะสม ถ้าคนรวยเต็มร้อย ถ้าคนจน ลด 50% นะ ทุกคนมีค่าวิชาชีพนะครับ ทุกคนมีค่าเดินทาง ถ้ามันเยอะนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่เพียงพอต่อ สิ่งที่เขาต้องจ่าย ก็มาบอกผม นะเดี๋ยวผมดูแลให้ ทนายความผมทุกคนนะครับ นะผมบอกให้เลยว่าผมดูแลอย่างดีทุกคน เพราะทุกคนคือน้องผมทุกคนคือพี่ผมทุกคนคือเพื่อนผม เราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง เราไม่ใช่อยู่แบบนายจ้างลูกจ้าง